สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พีชสัตวมหิดลปี สอง จะพาน้องๆมาฟังเหล่าพี่ๆตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ คำถามที่น้องหลายๆคนสงสัย มีอะไรกันบ้างอยากรู้ไหมมาดูกันเลย อยากให้พี่ๆรีวิวเกี่ยวกับชั้นพรีคลินิกให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็ชั้นพรีคลินิกนะคะ เริ่มแรกเลยนะเราก็จะมีการผ่าเปิดอาจารย์ใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นการผ่าเปิดเพื่อศึกษาดูกล้ามเนื้อ ดูเส้นเลือดดูระบบประสาทดูอวัยวะต่างๆเนี่ยในตัวสัตว์แบบเต็มๆเลยค่ะ แบบอาจจะไม่ได้ผ่าแค่แบบว่าสุนัขอาจจะมีเอ่อเป็นปลาเป็นกระต่ายเป็นไก่แบบนี้เลยด้วยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูพยาธิในมูลสัตว์นะคะ โดยมูลสัตว์เนี่ยก็จะเป็นมูลที่แบบเพื่อนๆนำมากัน อย่างเช่นหมานกนะคะ แล้วก็อย่างในปีพี่เนี่ยก็จะมีพวกช้างแล้วก็อีกัวน่าด้วยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้เรียนวิธีการจับบังคับสัตว์ด้วยค่ะ โดยเราเนี่ยจะได้เรียนพวกหมาแมวนะคะ ก็คือเราจะได้ทำจริง ๆ ด้วย แต่ถ้านอกรอบแบบเรียนแค่ความรู้ก่อน ก็จะมีพวกสัตว์ exotic ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็พวกกระต่ายด้วยค่ะ แล้วก็เรานะคะก็ยังได้ออกไปดูเขาเรียกว่าศึกษางานที่ฟาร์มต่างๆด้วยค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะน้องๆ ขอขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อ่าอยากให้พี่ๆช่วยรีวิวเกี่ยวกับชั้นคลินิกของสัตวแพทย์มหิดลหน่อยค่ะ
อ๋อครับผมชั้นปีคลินิกของสัตวแพทย์มหิดลนะครับผมก็จะเป็นชั้นในช่วงปีสี่ถึงปีหกใช่ไหมครับผมก็ชั้นนี้ครับเราได้ทำหมดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะตรวจร่างกายสัตว์ครับผมไม่ว่าเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์แปลกปลาหมูวัวหมดเลยใช่ไหมครับผม
ก็เอาความรู้จากพรีคลินิกที่เราได้เรียนมามาใช้ในชั้นนี้นะครับ
ก็คือน้องๆที่เรียนมาอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามครับผมก็จะได้มาใช้ช่วงนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำหัตถการพวกเอ่อทำหมันเจาะเลือด
ครับ เจาะเลือด เลือด
ครับผมหรือว่าจะเป็นการแบบตรวจร่างกายต่างๆครับผมก็ได้มาใช้ในชั้นนี้นั่นเอง
การผ่าตัดเอาเอ่อสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้าสัตวแพทย์ มาเจอกันได้ที่งานเปิดบ้านมหิดลในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย